เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันเลยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในตอนที่ สิบสอง กันแล้วยูฮูนะครับ อ่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็จะออกตามหา Ender Pearl นะครับ ก่อนอื่นเลย เอ่อ เอาอาหารก่อน อาหาร อาหาร นี่ ขนมปัง แค่นี้น่าจะพอละนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอไป อ่า เก็บข้าว เก็บข้าวแป๊บ นี่ ขอเก็บข้าวก่อนนะ เดี๋ยวค่อยออกตามหา Ender Pearl ปึ๊บ โอเค โอเคนะครับ ก็ทำการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มืดพอดีเลย เดี๋ยวขอนอนก่อนก็แล้วกันนะครับ นอนแป๊บ นอนแป๊บ ขอนอนแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค เก็บ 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 อ่า เก็บไปก่อน ปึ๊บ อ่ะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเอาหินไปด้วยนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราออกตามหา Ender Pearl ใน Nether กันเลยดีกว่า ปึ๊บ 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 อืม โอเค ไม่มีอะไรละ นี่ อ่า เราก็มาถึง Nether เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เราต้องไปอีกไบโอมหนึ่งนะครับ อ่า ขึ้น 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 ปึ๊บ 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 เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรอยู่แถวนี้ อืม คงไม่มี อ่ะ โอเค เดินไปอีก อ่า ตรงนี้แหละที่เราจะ อู้ อืม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืม ขอที่มันโล่งๆกว่านี้นิดนึง อ่า เอาตรงไหนดี เอาหินออกมา นะ ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ กันไว้ก่อน กันไว้ก่อน ปึ๊บ ขอกันไว้ก่อน นี่ โอเค ขุด ขุด มานี่มา ตัวแรก มาเลย มาเลย อู้ อุ๊ย อุ๊ย นี่ นี่ ตาย โอเค ได้มาหนึ่งอันละนะครับ เอ่อ วางไว้ เดี๋ยวขอ เอ่อ สบตากันสักครั้งหนึ่ง อ้าว ไม่สน เมิน อื้อหือ มานี่ มา มา อืม ไวนะ ไวนะ นี่ ไอ เอา Ender Pearl มา อือหือ อู้ ไม่ drop ไม่ drop หาอีก หาอีก เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ นี่ ตรงนั้น มาเลย มา มาให้หมด มาให้หมด เย้ย เย้ย อีกตัว นี่ ฟัน ฟัน จะไปไหน จะไปไหน เฮ้ย อ้อมไปอ้อมมาอยู่นั่น นี่ มา เอา Ender Pearl มา นี่ นี่ อื้อหือ เอ่อ ได้มาสองอันเอง ปุ๊บ มีอีกไหม แถวนี้ มี Enderman อีกไหม โอ้ ตรงนั้นไง มองเธออยู่นะจ๊ะ มานี่ มานี่ ฟึบ มองหน้า มองหน้า หาเรื่องให้หมด มา มา ย้อย ฟึบ อื้อหือ เดินไปเดินมา นี่ โอเค ได้สามอันแล้ว มีอีกหรือเปล่า ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เย้ย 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 จะไปไหน จะไปไหน วับไปไหน วับ วับหายไปไหน เฮ้ย เฮ้ย ออกมา นี่ นี่ อื้อหือ ไม่ drop ไม่ drop ดาบเรายังไม่มี looting นะ มันเลย อ่า จะ drop ยากนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าแถวนี้ อืม น่าจะไม่ค่อยมีละ เดี๋ยวลองไปอีกที่หนึ่งดีกว่า ปึ๊บ อ่ะ ลองไปตรงนู้นดู ข้าม ข้าม ข้ามสะพานที่อันตรายมาก อื้อหือ ตรงนี้ ข้ามมาก่อน ข้ามมาก่อน โอเค อ่า อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง มา มาเลย ขึ้นมา นี่ นี่ ฮ่าฮ่า อุ๊ย อือหือ นี่ นี่ โอเค ดรอปอีกอันนึง ปึ๊บ ได้มาสี่อันแล้ว มีอีกไหม มีอีกไหม นี่ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ นั่นไงตัวหนึ่ง ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง เราสร้างตรงนี้ก็ได้กำบังเรา ปึ๊บ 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 อ่ะ แค่นี้น่าจะได้อยู่ มาให้หมด มาให้หมด อ่ะ วาบหาย วาบหายไปไหน นี่ นี่ มา อุ๊ย อุ๊ย อื้อหือ เจ็บ ได้เห็ดมาด้วย มานี่ มา มองหน้า มองหน้า ไปไหน ไปไหน เย้ย เย้ย เอ้ย จะเดินไป เดินมาทำไม หืม มีอีกหรือเปล่า อ่ะ ตัวนี้ มานี่ มา มาเอา Ender Pearl มาให้เราซะดีๆ ไป มาได้แล้ว มาได้แล้ว นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ได้มาห้าอัน เอ่อ อันนี้เห็ด เห็ดนี้เอามาทำไม ปักไว้ เอ่อ Enderman มีอีกไหม อืม ด้านบนตรงนี้น่าจะมีเยอะอยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ว้าว ตรงนี้อีกหนึ่งตัว แต่ก่อนอื่น ปึ๊บ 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 อ่า ขุด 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 ขอขุดบล็อกตรงนี้แป๊บ นี่ ปึ๊บ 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 อ่ะ น่าจะป้องกันให้เราได้อยู่นะ เอ้า หาย หายไปไหน เอ่อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เสียงอยู่แถวนี้ อ่ะ นี่ไง มานี่เลย วาร์ปมานี่ วาร์ปมา วาร์ปมา นี่ โอเค ได้มาหกอันแล้ว เราต้องการ เอ่อ สัก สิบอัน สิบ น่าจะพอดีละนะครับ มีไหนอีก นู่น มองหน้า มองหน้า มา มา มองมาให้หมด มองหน้าให้หมด เย้ย มาเร็ว อุ๊ย อื้อหือ อย่า อย่า นี่ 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 อ้าว โอเค ได้มาเจ็ดอันแล้ว ปึ๊บ อีกตัวหนึ่ง มอง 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 มา มาให้หมด อุ๊ น่ากลัว นี่ นี่ ไม่ drop อีก ตัวนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตัวนี้ก็ไม่ drop อืม ไม่คิดจะ drop ให้เราเลยเหรอ ปึ๊บ อ่ะ หาต่อ มองหาต่อ นี่ ตรงนู้น มา มานี่เลย อืม วับมาสะดุ้งหมด ปึ๊บ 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 โอเค ไม่ drop อีกแล้ว ปึ๊บ อ่า ทิ้ง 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 โอเค อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน อืม น่าจะอยู่แถวนี้ หรือว่าหมดแล้ว อืม อย่าบอกนะ ไม่มี อ่า ปิ้ว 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 อยู่ไหนเอ่ย นู่น มานี่ มา วับมา วับมา วับมานี่มา ตรงนู้นอีก ปึ๊บ มองหน้า มองหน้า เห็นไหม เห็นไหม อื้อหือ ไม่เห็น มาได้หรือยังตัวนี้ เย้ย อื้อหือ วับ วับมาแบบนี้ นี่ เย้ย หาย เอาตัวนี้ก็ได้ มองหาให้หมด แล้วจะไปอยู่ทำไมตรงนี้ มานี่ อื้อหือ ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่ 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 โอเค ไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวก่อน ทำไมได้ยินเสียงแก๊ส หืม โอ้โห รอยอยู่ตรงนั้นเอง สวัสดี เฮ้ย หนีมันก่อน เดี๋ยวมันปล่อยลูกไฟมา จะอันตรายเอา เราต้องหา Enderman อีก เอ่อ แถวนี้น่าจะไม่มี Enderman แล้วนะ อืม เดี๋ยวลองกลับไปที่เดิมดูก่อนนะ ปึ๊บ อ่า ทางนี้ขึ้นขึ้น ทางนี้ ทางนี้ นี่ นี่ ลงมา ลงมาก่อน โอเค กลับมาตรงนี้ดูซิว่าจะมี Enderman อีกไหม ปึ๊บ อ่ะ นี่ไง อีกหนึ่งตัว มานี่เลย เอาหาย นี่ มองหน้า มองหน้าแล้ว มองหน้าแล้วก็ต้องมา มองหน้าแล้วก็ต้องมา นี่ มา มา ยังไม่ drop ให้อีก อื้อหือ อะไรครับเนี่ย โอ้ เสียงดัง นี่ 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 โอเค เหลืออีกสองอันนะครับ เหลืออีกสองอัน มานี่มา ปึ๊บ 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 อือหือ นี่ ไม่ drop มาให้หมด มองหน้าหาเรื่องให้หมด นะ ปึ๊บ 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 โอเค เหลืออีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายแล้ว อันสุดท้ายแล้ว โอ้ ตรงนู้นไง อ่า มันมาแล้ว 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 เอ้ย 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 นี่ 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 อ่า โอเค ครบสิบอันแล้วเรียบร้อยนะ อืม เหมือนจะเห็นอีกตัวหนึ่ง เอ่อ ช่างมันดีกว่านะ กลับ กลับดีกว่านะ กลับละ กลับ อ่า หรือว่าจะเอาอีกอันดี นี่ มา มานี่ มา มานี่ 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 เฮ้ย ไปไหน ไปไหน เฮ้ย มา อืม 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 หาย นี่ โอเค ไม่ drop อะไรเลยนะ ทิ้งไป กลับบ้านเราดีกว่า ปึ๊บ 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 โอเคนับ เราก็กลับมาถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้ว มืดพอดี มืดพอดีนะ อ่า โอเค นี่ อืม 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 เดี๋ยวขอนอนก่อนก็เรียวกันนับ ขอนอนก่อน ขอนอนก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค คลิปที่แล้วเราไปเอาแท่งไฟมา นี่ เราจะเอามาทำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ใส่ไว้แบบนี้ แบบนี้ อ่า ปึ๊บ เราก็ได้ ลูกกระตามาที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อ เดี๋ยวคลิปหน้าเราออกตามหาสตองโฮเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเอาลูกตาไว้ตรง เอ่อ เอ่อ ถังนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ ยังเหลืออีกอันนึง โอเค เอามาคราฟให้หมด ปึ๊บ นี่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เก็บไปก่อน ปึ๊บ เอ่อ เห็ด อืม กล่องเต็มหมดแล้ว อื้อหือ ทำไมกล่องเยอะจัง อ่ะ เดี๋ยวครับกล่องเพิ่มอีกนิดนึง ปึ๊บ อ้าว โอเคครับ กล่องเพิ่ม วางไว้ตรงนี้ เย้ย เดี๋ยวก่อน จะกดชิปทำไม ปึ๊บ อ่ะ โอเค คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่า แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ปิ้ว